สวัสดีครับ ผมนายประสาท สีหาโบราณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลนาดูน เป็นเจ้าของแปลงโคกหนองนานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่แปดตำบลนาดูนซึ่งก็ได้เขาเริ่มเขาร่วมโครงการนะครับเมื่อ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่ทาง พัฒนาชุมชนนะครับทางอำเภอทางส่วนอยู่ที่ศูนย์กัมพีนะครับอยู่สี่ขึ้นกับหามือนะครับแล้วก็ได้ กลับขึ้นมาพัฒนาในพื้นที่ของเจ้าของครับวันนี้ก็เชิญชมแปลงครับ แต่ที่นี่ผักสวนครัว หลายอย่างนะครับที่ในครอบครัวเฮา กินใส่อยู่ประจำนี่แหละนะครับบ่ว่าสิเป็นแต่ผักอีตู บักนาวนะครับอันนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบเขียว นะครับนี่ต้นกระเจี๊ยบเขียว
มะเขือนี่นะคะ เก็บขายทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ทุกวันครับ
ไป ไปขายที่ตลาด อำเภอเราใช่ไหมคะ
ตลาดสด
ตลาดสดตอนเช้า
เช้า
ตลาดนัดไปไหมคะ
ตลาดนัดไม่ไปครับ
อ๋อ ขายเฉพาะตลาดตอนเช้า
แต่ก็ส่วนมากบางวันก็ไม่ได้ไปแม่ค้าเขามารับเอง
อ๋อ ค่ะ
จุดยืนธรรมชาติจะได้กลับคืนฟื้นฟูเศรษฐกิจชีวิตมั่นคง มาสืบสานร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมือง ให้รุ่งเรืองศรีวิไลดังใจประสงค์เดินก้าวผ่านเติมฝันมีสุขดำรงสมดุลต้นทุนหนุนส่งทฤษฎีพระองค์ยิ่งใหญ่ไพบู
ครับนี่เป็น สระนะครับสระเลี้ยงปลา ที่มีปลานิ่นปลาตะเพียนปลาบึก
ล์
แล้วก็ปลาธรรมชาติบางส่วนนะครับที่ที่มาอยู่นี่แล้วก็ สำหรับอาหารที่ให้นะครับผมก็เลี้ยงตามธรรมชาติ โดยการใส่พืช
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นหญ้าเป็นต้นกล้วยเป็นหยังนี่แหละกินลงไปเป็นย่อยสลายเป็นอาหาร นะครับบ่ได้บ่ได้ซื้อหัวอาหารยากครับ
อันนี้เขาได้มีรายได้จากการขายปลาไหมคะ
นี่ครับปีที่แล้วนี่ก็เพิ่นก็มา เพิ่นมาเหมาเหมาไปเจ็ดพันครับ
อินทผลัม
เพื่ออินทผลัม ทางราชการปลูกมาน้ำโคกหนองนานั่นแหละปลูกไว้
อาสาเรามาจับมืออุดหนุน
เที่ยวเป็น ฝรั่งที่ดา
ก่อร่างสร้างความสมบูรณ์
จู เก็บขาย ช่วงนี้เก็บขายหลายอยู่กิโลละห้าสิบบาท
ค่ะ
หุงน้อยกำลังเป็นหน่วยปลูกเอาในมันเหน็บเอาครับในมันเหน็บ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  กำลังเริ่มเป็นหน่วย ถ้าเบิ่งหัวหน้ามันพอกินหลายแล้วล่ะ
อ่ะ นะคะนี่เป็นฝรั่งนะคะ
เปิดเบิ่งรวด ฝรั่งกิมจู
เก็บขายมีรายได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวหาแนวมาค้ำเพราะ
ภ
อันูนี้
ว่า
มิปัญญานี้มี
ก็เก็บขายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ขายครับ
ค่ามากมายยิ่งนัก
อยู่ตลาดกิโลละสามสิบบาทเขาขายยี่สิบห้าบาท
เห็นประจักษ์ยิ่งยิ่งกว่าภาษา
ดอกกระเจียว แล้วก็ขิงครับขิง
แผ่นดินธรรมเลิศล้ำทรัพย์สินนานา
ขิงปลานี่แม่นเบิดครับ
อยู่ดีกินดีทั่วหน้าศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเด
นี่แม่นเบิด ไม้ครับ นี่ดอกไม้ไปปลูกเพื่อบริหารแมลงครับ
ล
ในการที่มาเจาะ มากินอยู่ในสวนต้นเอียนเขา
พอเพียง เพียงพอต่อคนทั้งพ้อง
อ๋อเป็นประโยชน์ยังไงคะ
เขา
แผ่นดินทองพืชพันธุ์แบ่งปันเกื้อกูล
เป็นประโยชน์นี่ ประโยชน์ก็คือเป็นยาแก้ไอ
อ๋อเป็น
จิต
เป็นผัก
สมุนไพร
ไป
อาสาเรามาจับมืออุดหนุน
ครับวันนี้เป็น เป็นโซนของปลาครับ
ก่อร่างสร้างความ
ค่ะ
ปลาปลาปลูกปลานะครับ
สมบูรณ์ เอื้อเฟื้อเจือจุน
วามโคกหนองนาก็ต้องมีโคกน้ำ
ให้มั่งคั่งยั่ง
มีต้นพะยุงต้นดู
ยื
ต้นประดู่แล้วก็ต้นย่าง ไปทางนี้ต้นสะเดา
ยางนา
สาลูกที่สองนะครับของโครงการ ซึ่งไอ้สาหน่วยนี่ปีที่แล้วเพิ่นก็มาเหมา เหมาวานเอาปลาคือกันเหมาหาพันเป็นหน่วย กล้วยผสมประสานไปนั่น ใหญ่อยู่ กำลังเขากำลังตั้งตัวได้ บางปีที่แล้วก็เบิ่งยากๆต้นฟิวโอ้ฟิว
ผักติ้วก็มีนะคะค
เออฟิวครับต้นูสาคู
จะเก็บผลผลิตตอนไหนคะ
โคกหนองนา
ไอ้อันฤาษีไปไสล่ะ
อันนี้
คุณค่าบ่เคย
ฤาษี
ก็จะเป็น
เสื่อม
ครับเขมิ้นล่ะ
ถั่วพูนะคะ
สูญสร้างความสมดุลพอเพียงมั่งคั่ง
นุ่มเขมิ้นแล้ว ครับ
ยั่งยืน
แต่เพิ่นสิมาเดือนละเที่ยนี่แหละ
ตามรอยพ่อสานต่อไว้เป็น
นะคะแมงลัก
ขายทุกวันครับ
จุดยืนธรรมชาติจะได้กลับคืนฟื้นฟูเศรษฐกิจชีวิตมัน
ขายทุกวัน เราเอาไปขายที่ตลาดที่ไหนคะ
ตลาดตลาดสดนาดูน
คง
ค่ะเขาจะมีผักสวนครัวใช่ไหมคะ
เนี่ย
มาสืบสานร่วมกัน
มีคนมาศึกษาดูงานไหมคะ
ก็มีครับก็มี
สร้างบ้านแปลงเมือง
จะเป็นหน่วยงาน
หน่วยงานทางโรงเรียน
ให้รุ่งเรืองศรีวิไลดังใจประสงค์
เพิ่นก็มา โรงเรียนอนุบาลเป็นตาดีโรงเรียน
เดินก้าวผ่านเติม
กศนใช่ไหมคะ
ข้างนอก
ฝันมีสุขดำรง สมดุลต้นทุนนุนส่งทฤษฎี
เขาได้มีแบ่งปันด้วยใช่ไหมคะ
กันครับ
พระองค์ยิ่งใหญ่ไพบูลย์
แต่ส่วนมากผมก็สิปล่อยมันแก่แล้วก็มันขึ้น
ภูมิปัญญานี้มีค่ามากมายยิ่งนัก
ก็สวย ไปกินหลายต้นแล้วที่หาต้นแล้ว
เห็น
นี่
ประจักษ์จริงยิ่งกว่าภาษา
ปลูกแซม
ผสมผสานกันไป
แผ่น ดินธรรมเลิศล้ำทรัพย์สินนานา
นี่เป็นต้นตะขบยักษ์
อยู่ดีกินดีทั่วหน้าศาสตร์
ตะขบยักษ์
เป็นไงละ
พระราชาโคกหนองนาโมเด
เป็นไงละ เป็นไงดก
ล พอเพียงเพียงพอต่อคนทั้งพ้อง
ให้ลูกหลานได้เก็บกิน
แผ่นดินทอง พืชพันธุ์แบ่งปันเกื้อกูล
ได้
จิต
ที่ได้จากผลผลิตจากการเฮ็ดโคกหนองนาเรามีหยังแหน่น้อครับ
อาสาเรามาจับมืออุดหนุน ก่อร่างสร้างความสมบูรณ์
ก็ ก็สิมีพืชผสมผสานเนาะสิเป็นพืชผักส่วนมากสิเป็นของที่บ้านเฮากินกันเป็นประจำนี่แหละเป็นผักเป็นบักเขือเป็น
เอื้อเฟื้อเจือจุน ให้มั่งคั่งยั่งยื
ถั่วพูเป็นหมู่นี่แหละนะครับเป็น ที่ผมขายรายวัน เพราะว่าสิเป็นผักอีตูเป็นบักเขือบักพริก แล้วก็อุระพาจังซี่นะครับแล้วก็กล้วย กล้วยก็มาแปรรูป กล้วยก็มาแปรรูปเป็น กล้วยฉาบ
ภูมิปัญญานี้มีค่ามากมายยิ่งนัก
ก็สิเพิ่มรายได้ขึ้นไปอีก ครับ
เห็นประจักษ์ยิ่งยิ่งกว่าภาษา
ขายได้เบิดครับ
แผ่นดินธรรมเลิศล้ำทรัพย์สินนานา อยู่ดีกินดีทั่วหน้าศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล